EX ตัวสุดท้ายหมดแล้วหรือเปล่านะครับเห็นหลังๆเริ่มมีคนถามเยอะนะว่าแอดจะมี EX มาอีกหรือเปล่าเพราะว่าจะเก็บเพชรไปเปิดตัวนั้นแทนไม่เอาแชงขาวละเดี๋ยวขอสรุปกันตรงนี้ก่อนไม่อยากให้ความหวังเนาะ EX ตัวสุดท้ายในปีนี้คือแชงขาวดังนั้นไม่ต้องถามแล้วนะเดี๋ยวมีคนงงว่าและรู้ได้ไงวะเนื่องจากปีที่แล้วนิกะก็มาเวลาเดียวกันเลยวันเดียวเป๊ะเลยนิกะมาวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาเนาะส่วนแชงเนี่ยเพิ่งมามันก็ใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเลยไอตอนนั้นน่ะร้อยล้านดาวน์โหลดตอนนี้ร้อยห้าสิบล้านดาวน์โหลดเหมือนกันเป๊ะดังนั้นไม่ต้องถามว่ามีอีกไหมไม่มีอีกแล้วจบนะเคลียร์จบตรงนี้ก่อนนะไม่มีแล้วนะถือว่าย้ำตรงนี้แล้วดังนั้นหมายความว่าถ้าตอนนี้เอาแชงเป็นตัวสุดท้ายปิดเลยได้ไหมได้แต่ทีเนี้ยถ้าใครไม่สุ่มได้ไหมก็ได้อีกอ่ะยกตัวอย่างถ้าใครมี ไอ ดี แบบผมถามว่าผมตอนนี้ข้ามเลยได้ไหมได้ทำไมล่ะก็มีนิกะกูก็เล่นได้ไม่ได้ซีเรียสเลยถึงมีแชงมาสุดท้ายกูก็เล่นนิกะเป็นหลักอยู่ดีโอเคยังก็คือถ้าใครอยากข้ามก็ข้ามไงแต่ถ้าไม่ข้ามถ้ามีนิกะคู่โรเจอร์ก็เล่นได้ผมย้ำไปแล้วว่า ไอ ดี แบบนี้ข้ามได้ถ้าใครจะข้ามนะโอเคทีนี้เราคุยต่อว่าแล้วยังไงต่อเนื่องจากว่าอีกหกปีเนี่ยเริ่มมีคนถามแล้วว่าวันไหนเมื่อไหร่นะครับคือเดือนหนึ่งตีไปเลยสิ้นปีแหละเดี๋ยวเราจะมีในส่วนของถ้าเทียบกับปีที่แล้ว S Yamato มาสิ้นปีพอดีเป๊ะเลยซึ่งผมไลฟ์เปิดตอนนั้นอยู่นะครับเสียเงิน แปดพัน กว่าบาทเพิ่มแม่งตัวเดียวนะครับจำได้แม่นเลยก็คือสิ้นปีนั่นแหละเดี๋ยวจะมี EX แทรกเรียก EX แทรกไม่ใช่หกปีนะแล้วสิ้นเดือนหนึ่งจะเริ่มตอนหกปีดังนั้นก็หมายความว่าระหว่างนี้เดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามถึงสี่เดือนนี้เพื่อนๆจะมีเวลาในการเก็บเพชรอ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องเพชรต่อละเนื่องจากว่าในส่วนของเพชรเนี่ยต้องดูก่อนนะตอนนี้เพชรศูนย์หรือหลังตู้แชงเพชรศูนย์มันแต่มันต่างนะมันต่างกัน หนึ่งพัน เพชรเลยนะโอเคนะอ่ะยังไงสมมติว่าไอ้แชงเนี่ยสี่สิบวันมันจะออกเนาะถ้าตอนนี้คุณได้แชงละและตอนนี้มีเพชรศูนย์นะหมายความว่าตอนนี้คุณบวกเพชรไปเลย หนึ่งพัน ดังนั้นอีก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาที่กำลังจะถึงเนี่ยคุณจะมีเพชรประมาณ สามพัน หรือเรียกง่ายๆคุณจะไปการันตีตัวละคร EX ใหม่ได้เลยโดยทันทีเขียยังแต่สมมุติว่าถ้าหากคุณสุ่มกับผมเช่นวันสุดท้ายไอไอแชงเนี่ยเพชรศูนย์เลยวันสุดท้ายเพชรเราจะเหลือแค่ สองพัน โอเคยังจะไม่ได้การันตีนะแต่ไม่ได้การันตีตัวแรกไม่ได้หมายความว่าจะไม่การันตีตัวสองกับสามนะครับแยกกันนะครับแยกกันก่อนนะเช่นอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างใหม่กลัวงงอันนี้สมมุติว่าถ้าคุณวันนี้มีเพชรศูนย์แต่ได้แชงไปแล้วตอนนี้มาไอตอนตัวแรกมาหกปีอ่ะคุณจะได้ตัวนี้การันตีแต่ถ้าหากไม่ทันนะครับคุณก็จะไปทันตัวการันตีตัวที่สองซึ่งอาจจะเป็นพ่อหรือโรเจอร์ถ้าเป็นภาพเดียวกันแล้วมันเป็นยังไงต่อส่วนตัวผมอยากแนะนำว่าให้ข้ามครับเพราะอะไรใช่ไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะเพราะว่าตอนที่โรเจอร์มาเนี่ยพ่อเป็นตู้บัตรดำโอเคยังเราสุ่มโรเจอร์เราจะได้พ่อไปด้วยดังนั้นดีที่สุดควรเก็บเพชรไปเปิดตัวสุดท้ายครับอันนี้คือที่แนะนำให้ได้นะหรือเรียกง่ายๆตอนนี้เก็บดองยาวเลยถึงตอนนั้นคุณจะมีเพชรสัก สี่พัน และค่อยไปเปิด EXP เดียวได้สองตัวโอเคยังเออก็มันน่าจะเป็นหลักการเดียวกันอะกับปีที่แล้วเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะถือว่าผมตอบไปแล้วตรงนี้นะหกปีได้เพชรเท่าไหร่ การันตีเพชรพอไหมแล้วก็มี EX ต่อไหมจบแล้วนะครับในคลิปนี้อ่ะหวังว่าน่าจะเคลียร์เนาะ